คริสต์มาสที่แล้วคุณให้ดวงใจฉันมา แต่ไม่กี่วันถัดมาคุณกลับเอามันจากไป อะไรคือเบื้องหลัง Last Christmas เพลงรักใจสลายจาก George Michael
Last Christmas.
ThePeopleMusic Wham Last Christmas คริสต์มาสใจสลายกับวันสุดท้ายของ George Michael
This year, to save me from
ในช่วงปี 1984 นะครับ ถือว่าเป็นช่วงยุคทองของทั้ง George Michael แล้วก็ Wham เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในปีนั้นเนี่ย Wham ได้ปล่อยเพลงอมตะขึ้นหิ้งออกมาหลายเพลงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Wake Me Up Before You Go Go นะครับ Freedom หรือจะเป็นเพลงที่ขึ้น intro มาเนี่ยใครๆต่างก็ต้องรู้จักอย่างแน่นอนอย่าง Careless Whisper นะครับ ซึ่งเพลงแต่ละเพลงเนี่ยล้วนติดชาร์ตอันดับต้นๆทั้งนั้นเลยครับแอนดรูว์ ริชลีย์นะครับหนึ่งในสมาชิกวง Wham เนี่ยเล่าว่าการที่เพลงพวกเขาสามารถไต่ขึ้นไปอยู่บนอันดับหนึ่งหรือว่าต้นๆของชาร์ตได้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับ George Michael นะครับสำคัญมากกว่าการได้ไปทัวร์รอบโลกซะอีก เพราะมันเป็นสิ่งที่ย้ำชัดและ confirm ว่างานของพวกเขาเนี่ยสำเร็จแล้วนะครับซึ่งแม้จะมีเพลงมากมายนะครับที่ไต่ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งได้ แต่ความสำเร็จของพวกเขาในปี 1984 ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ ในวันอาทิตย์วันหนึ่งของปี 1984 นะครับระหว่างที่จอร์จและแอนดรูเนี่ยกำลังนั่งดูบอลกันอยู่ที่บ้านของพ่อและแม่จอร์จนะครับจอร์จก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกกับแอนดรูว่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ขอขึ้นไปข้างบนก่อน พอดีปิ๊งไอเดียดีๆได้ แล้วจอร์จนะครับก็หายเข้าไปที่ห้องของเขาข้างบนเนี่ยเป็นชั่วโมงเลย ก่อนจะลงมาแล้วบอกว่าฉันทำได้แล้ว ในปีนี้เราจะมีเพลงอันดับหนึ่งติดชาร์ตขึ้นมาอีกหนึ่งเพลง แล้วมันจะไม่ใช่เพลงฮิตติดชาร์ตอันดับหนึ่งธรรมดาด้วย แต่มันจะเป็นเพลงคริสต์มาสอันดับหนึ่ง
Last Christmas, I gave you my heart.
George Michael นะครับในวัย 21 ปีเนี่ยในตอนนั้นก็เดินลงมาพร้อมกับท่อนฮุกของเพลง Last Christmas นะครับ ซึ่งแอนดรูเนี่ยตอนนั้นเขาเห็นจอร์จเนี่ยเขาได้บรรยายว่าจอร์จเนี่ยเหมือนเจอกับขุมทรัพย์ เหมือนเจอกับหีบสมบัติที่มีทองอยู่ แต่จะบอกแบบนั้นก็ไม่ผิดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขานำลงมาเนี่ยมันมีค่ามากกว่าทองซะอีกแทบจะทุกสิ่งอย่างในบทเพลง Last Christmas นะครับล้วนมาจากฝีมือ George Michael ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า 1 คือเขาแต่งเพลงเอง 2 คือเขา produce เอง 3 คือเขาเล่นดนตรีเองทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงระฆัง เสียงกลอง เสียงซินธิไซเซอร์ เสียงกระดิ่งล้อเลื่อน แล้วก็การร้องเพลงเนี่ยนะครับเขาทำเองทั้งหมดเลย ช่วงเวลาวันคริสต์มาสนะครับถือเป็นช่วงเวลาส่งท้ายปีที่ผู้คนเนี่ยต่างก็มีความสุขกันนะครับรวมถึงเพลงวันคริสต์มาสเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลง Jingle Bell นะครับเพลง We Wish You a Merry Christmas เพลง Joy to the World หรือว่าจะเป็น All I Want for Christmas is You เนี่ยก็ล้วนเป็นบทเพลงที่พูดถึงความสุขสันต์ของวันคริสต์มาสทั้งสิ้นนะครับแต่ไม่ใช่กับเพลง Last Christmas ครับ Last Christmas คือบทเพลงที่ว่าด้วยหัวใจที่แหลกสลาย พูดถึงคนที่ต้องเลิกลากันในวันคริสต์มาสนะครับและต้องวนเวียนมาเจอกันในวันคริสต์มาสถัดไป ดังเนื้อเพลงที่ร้องว่า Last Christmas I gave you my heart but the very next day you gave it away พูดง่ายๆนะครับมันก็คือเพลงอกหักเพลงหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันคริสต์มาสนั่นเองครับ แต่ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับ เพราะว่า Last Christmas เนี่ยกลับไม่ได้ไปถึงอันดับหนึ่งดังที่จอร์จไมเคิลได้หวังเอาไว้ เพราะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยถูกชิงไปโดย Do They Know It's Christmas เพลงจากโครงการการกุศล Band Aid เพื่อช่วยเหลือปัญหาความอดอยากในเอธิโอเปียนะครับที่จัดโดยบ๊อบเกดอฟนะครับ โดย Last Christmas เนี่ยตกไปอยู่อันดับ 2 แทน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเพลงอันดับหนึ่งอย่าง Do They Know It's Christmas เนี่ยจอร์จไมเคิลก็มีส่วนไปร่วมร้องด้วย หมายความว่าเพลงที่จอร์จไมเคิลมีส่วนไปร่วมร้องด้วยกับเพลงของจอร์จไมเคิลเนี่ยครองทั้งอันดับ 1 และอันดับ 2 เลยทีเดียว บางคนก็บอกว่าในปี 1984 เนี่ยจอร์จไมเคิลคือ King of Christmas เลยทีเดียวครับ นอกจาก Last Christmas จะเป็นภาพแทนของการอกหักในวันคริสต์มาสแล้วนะครับ มันยังถูกจดจำในฐานะวันสุดท้ายของผู้ที่แต่งมันขึ้นมาอีกด้วยครับ ในเช้ามืดของวันคริสต์มาสปี 2016 นะครับ จอร์จไมเคิลจากไปอย่างกระทันหัน ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน และมันได้ทำให้บทเพลง Last Christmas กลับมาฮิตติดชาร์ตอีกครั้ง โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา ในแง่หนึ่งเราอาจจะคิดได้ว่าวันเวลาได้พาเรากลับมาวันคริสต์มาสอีกครั้งทำให้คนต่างพากันเปิด Last Christmas มาฟังนะครับ แต่ในอีกแง่หนึ่ง อาจจะเป็นสิ่งที่บอกเราว่า ความคิดถึงและความรักที่ผู้คนมีให้ต่อจอร์จไมเคิลและ Last Christmas ไม่เคยจางหายไปไหน ถึงจอร์จไมเคิลจะจากไปนะครับ แต่ผมเชื่อว่าความนิยมที่ผู้คนมีต่อ Last Christmas เนี่ยไม่เคยหายไปไหน ถึงขั้นว่าล่าสุดนะครับมี challenge ที่ชื่อว่า Whamageddon ขึ้นมา ซึ่งถ้าคุณจะพิชิต challenge นี้ได้เนี่ยคุณต้องใช้ชีวิตตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ถึงวันที่ 24 ธันวาคม โดยที่ไม่ได้ยินเพลง Last Christmas ของ Wham เลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งผมคนหนึ่งนะครับคือคนที่ได้พ่ายแพ้ต่อ challenge นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หากสนใจเรื่องราวของดนตรีนะครับ สามารถติดตามเรื่องราวแบบนี้อีกได้ที่ ThePeopleMusic ในทุกแพลตฟอร์มนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีและ Merry Christmas ครับ